มันเริ่มละลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในรูจมูกเราแบบนี้เลยนะครับ เออเออ โอ้โหเพื่อนๆดูสิ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสาชาแนลนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวนี่ ผมจะมารีวิวไอ้ตัว Nose Wax ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็คือที่แว็กขนจมูกของเราตรงนี้นะครับ คือผมสั่งมาจากแอปหนึ่งนะครับผม แต่ก็เคยใช้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยรีวิวนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงดีจริงหรือเปล่า แล้วก็ความรู้สึกของการแว็กเป็นยังไงนะครับผมนี่ผมจะบอกว่าอันนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ Wax Life นะครับ เป็น Nose Wax นะครับ เป็นแว็กขนจมูกนะครับ เขาก็จะบอกนี่วิธีการ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวนะ ดูก่อน พอเราแกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเห็นอันดับแรกตรงนี้ อันนี้นะครับเป็นเม็ดกาวของเขานะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเม็ดกาวนะครับ เป็นเม็ดกาวที่ใช้สำหรับแว็กขนจมูกนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นก้านนะครับผมก้านสำหรับแปะกาวแล้วก็แปะตรงจมูกของเราเป็นก้านดึงนะครับ ผมเป็นก้านที่ช่วยยึดนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นถ้วย อันนี้เป็นถ้วยกระดาษนะครับสำหรับใส่แว็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำร้อนนะครับที่วัดนะครับ ผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นถ้วยตวงนะครับ ผมนี่ เป็นถ้วยตวงนะครับนี่แล้วก็เรามาดูวิธีการใช้ดีกว่านะครับ เขาบอกว่าให้ใช้เม็ดแว็กนี้ประมาณ 5 กรัมนะครับ 5 กรัมนะครับผม หรือประมาณ 100 bead นะครับ ก็ประมาณ 100 เม็ด ประมาณ 100 เม็ดนะครับ เอาใส่ในโอ้ย เอาใส่ในถ้วยนี้นะครับผม ใช้เม็ด bead ตัวนี้นะครับผม เม็ดตัวนี้นะครับผมหนึ่งประมาณ 100 เม็ดหรือ 5 กรัมนะครับผมใส่ในถ้วยนี้นะครับคำนวณคร่าวๆเอานะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีเครื่องชั่งก็ชั่ง 5 กรัมได้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ 2 อัน เขาบอกว่าวิธีใช้ได้อยู่ 2 วิธีนะครับ นี่ก็คือใส่น้ำร้อนธรรมดากับใส่ไมโครเวฟนะครับ เผอิญว่าไมโครเวฟที่บ้านพังนะครับ เพื่อนๆเราก็จะใช้เป็นน้ำร้อนธรรมดานะครับ เขาบอกว่าให้ใช้น้ำร้อน 80 ml นะครับ Add 80 ml hot water to measuring cup นะครับผม Push on the pear cup on the top of it till the wax fully melt. Normally take ประมาณ 2-3 นาที to a 3 minute นะครับ เราก็จะใช้น้ำร้อนที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ น้ำร้อนก็ต้องประมาณ 100 องศาเนาะ แล้วก็ใช้ 80 ml ใช้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเทน้ำร้อนใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ได้น้ำร้อนอุณหภูมิตาม เราก็ได้น้ำร้อนตามอุณหภูมิที่เขาแจ้งแล้วนะครับ และได้ปริมาณที่เขาแจ้งสิครับ แล้วก็เอาอันนี้นะครับ ผมวางข้างบนนี้ นี่ แล้วก็รอประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ตอนนี้ 10:58 นะครับ ผมประมาณ 11 โมงตรงหรือ 11 โมง 1 นาทีนะครับ เรามาดูกัน เห็นไหม เริ่มละลายแล้วนะครับ พอโดนน้ำร้อนก็เริ่มละลายแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ 3 นาที ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ เริ่มละลายแล้วนะครับ นี่ มันเริ่มละลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่ แล้ว อุ๊โอ๊ย น้ำร้อน เอาออกก่อน นี่นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ให้เราทำความสะอาดจมูกเราด้วยนะครับ แล้วก็เช็ดให้ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนะครับผม step 3นี้นะครับ นี่เขาบอกว่า you could cover your mustache with paper medical tape if you need นะครับผม จะทำความสะอาดโดยให้จมูกเราบริเวณนี้มันเย็นก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าผมเคยใช้แล้วนะครับ ก็คือยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ เพียงแค่เรารอให้ตัวกาวตรงนี้เย็นลงนิดนึงนะครับผม เย็นนิดนึงก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ ตามที่เขาแจ้งนี่ ใช้ตัวนี้เป็น step ที่ 4 นี้นะครับ นี่ทำแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปในรูจมูกเราแบบนี้เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ช่วงเวลานี้เราต้องทำให้เร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดช้าปุ๊บ กาวมันจะแห้งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่า rotate the tip as a stick wax to get the approval of wax นี่นะครับผมนี่ครับ พยายามอย่าให้หนวดเราติดตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมมีหนวดนะ แต่ฝั่งนี้แอบติดไปแล้วนิดนึง <laughs> ก็อาจจะเจ็บหน่อยตอนดึงออกนะครับ แล้วพอจมูกเราแห้งขั้นตอนต่อไปนะครับ เขาก็บอกว่าให้เราพยายามดึงข้างๆนี้ออกด้วยนะครับ เคลียร์บริเวณข้างๆนี้นะครับ เคลียร์บริเวณของข้างๆเพราะว่าตอนนี้เริ่มแห้งแล้วเพื่อนๆ อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เคลียร์ประมาณนี้อย่าให้มันดึงขนบริเวณรอบๆเยอะเกินไปนะครับ ผมก็ไม่กล้าใส่เยอะเพราะว่าผมมีหนวดไงเพื่อนๆตรงนี้ โอเค วิธีการดึงออกนะครับ เขาบอกว่าให้จับตรงนี้ จับตรงแกนจมูกเราแล้วก็ดึงอันนี้ออกนะครับ เพื่อนมา ตอนนี้ก็แห้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเอาออก ดึงซอก ดึงซอก โอ้โห เพื่อนๆดูสิ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดีนะครับ อันแรกผ่านไปแล้วนะเพื่อนๆนะ ต่อมา อีกข้างหนึ่งนะครับ จับแบบนี้แล้วก็ ดึงแรงๆนะครับ อ้าย โอ้ย โอ้ย จมูกโล่งเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหม ขนจมูกเต็มเลย ขนจมูกเต็มเลยเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู นี่เห็นไหม อันเนี้ยถ้าเกิดเราทำช้ามันจะแข็งตัวเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้คือแข็งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เห็นไหม ขนจมูกออกมาเต็มเลย เพียบเลยครับ นี่ มันก็ง่ายดีสำหรับคนที่ ไม่ชอบตัดขนจมูก หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาตัดขนจมูกนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าการตัดขนจมูกมันก็ตัดแป๊บเดียวมันก็ยาวนะ มันคันขนจมูกใครที่มีขนจมูกเยอะๆนะครับผม ก็จะมีความรู้สึกว่าคันแล้วก็ระคายเคืองนะครับผม นี่ แว็กตัวนี้ก็ถือว่าช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ลงลึกมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทิ่มเข้าไปลึกมากนะครับ ก็จะอยู่บริเวณ ปลายจมูกของเรานะครับผม เนี่ยแหละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว แว็ก ขนจมูกของเรานะครับ ผมมีอยู่ 2 อันแบบนี้นะครับ ขนจมูกออกมาเพียบเลย นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับขนจมูกออกมาเพียบเลยครับผม แล้วก็ เห็นไหมรูจมูกก็โล่งนะครับผมสำหรับใครที่กลัวรูจมูกตัวเองอักเสบ หรือว่าใครที่ทำจมูกมานะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็เป็นซิลิโคนเหมือนกันนะด้านใน ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องดำภาษาชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครมีคำถามนะครับผมหรือว่าอยากจะพูดคุยนะครับ ผมก็สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผม นี่สำหรับแว็กขนจมูกที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็คือยี่ห้อนี้นะครับผมเป็นแว็กไลฟ์นะครับเป็น nose wax เป็นแว็กขนจมูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย